สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอตภีมพสิษฐ์ครับผมณตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้มาอยู่กับเกม Ark Survival Evolved การผจญภัยครั้งใหม่อีกครั้งครับผม และวันนี้ครับผมก็จะเป็นการผจญภัยของเจ้าแรดขนนะครับผม ซึ่งเจ้าแรดขนนะครับ ความพิเศษของมันนะครับก็คือมันสามารถนะครับชาร์จพลังนะครับในการวิ่งนะครับผมทำให้มันวิ่งพุ่งเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วครับผม เดี๋ยวผมจะลองทดลองกับเจ้าเทอราโนดอนตัวด้านหน้าดูครับผม นี่ครับ โอ้โหขวิดฮะทีเดียวตายได้เพิ่ม level up ด้วย สุดยอด เอาเป็นเพิ่มเลือดดีกว่า แน่ มีลงไปกลิ้งคลุกดินด้วยฮะ โอ้สุดยอดมาก โอเคลุยกันต่อ ก็เจ้าแรดตัวนี้นะครับผมก็ความพิเศษของมันก็คือในวิ่งพุ่งเข้าชนนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้เป้าหมายนะครับ ที่โดนพุ่งเข้าชนนะครับ ก็อาจจะเสียเลือดไปเป็นจำนวนมาก แล้วก็อาจตายได้ครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงมาก โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผมได้พาเจ้าแรดมาเดินเล่นบริเวณชายหาดครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ลุยกันเลยเอาเจ้าแรดไปทำอะไรเจ้าคอยาวเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปก่อนขอไปก่อน เลยด่วนเลยเจ้าแรดด่วนเลย โอเค ไปก่อนเลย โอ้ยติดหินติดหินออกมาก่อน ออกมาก่อนเจ้าแรด ติดหิน ไปก่อนเลย ไปเลย โอเคไปเลยเจ้าแรด ไปหาทำกันดีกว่า แถวนี้ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะเจ้าแรดใจเย็นๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ พุ่งเข้าไปเลย โอ้โหสองทีแล้วขวิดเต่าตายเลยสุดยอด เฮ้ลุยกันอีกลุยต่ออีก ลุยกันไปต่ออีก โอ้เจ้าสเตโกยังตาย มันเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากรู้งี้เราไปสู้กับเจ้ากีก้าได้เลยนะเนี่ย ยกเว้นเจ้าไททานโนซอรัสเนี่ยอย่าพึ่งเลยดีกว่า ลุยต่อลุยต่อ ไม่ลุยต่อ พุ่งเข้าชนเลยเป้าหมายด้านหน้าลองดู โหทีเดียวโอ้โหสุดยอดมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่าเรดวูด เดี๋ยวขอเหินฟ้าก่อนดีไม่ดีเดี๋ยวอาจจะโดนจู่โจมโดยไม่รู้ตัว เฮ้ มาอยู่แถวๆแม่น้ำของป่าเรดวูด โอเคลงตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอเค เดินลุยกันต่อ โอ้ชนทุกอย่างนี้ตายหมดเลยสุดยอด ไปลุยลุยต่อ โอ้ด้านหน้ามีเจ้าแพะขี่สายควันเฮ้ยดิโลทำอะไรเจ้าพาราซอเนี่ย แล้วดิโลไปทำอะไรเจ้าพาราซอ แกทำอะไรในของแกเนี่ยฮะ นี่แน่ นี่แน่แกทำอะไรของแก หายไปไหนอะ หายไปแล้วเหรอ อยู่ดีก็หายไปหายไปไหนของมันนะ โหด้านหน้าเจ้าคาโน่กับเจ้าแรปเตอร์เอาไงดี แรปเตอร์ โอเค นี่นะขวิดกระเด็นขวิดกระเด็น นี่นะขวิดกระเด็น ขวิดกระเด็นโอ้โหมันตายยากจังเลย เอามาดิ นี่แน่คาโน่ นี่แน่ นี่แน่ แรปเตอร์อีกตัวเหรอ แรปเตอร์โอ้โหมันอ้อมมามันอ้อมหลังมาอย่าตะครุบเด็ดขาดนี่แน่ มันร้ายกาจจริงแรปเตอร์พวกนี้ ต้นไม้ขึ้นอีกแล้วต้นไม้ขึ้นเยอะมาก ไปกันต่อลุยต่อ ไปกันต่อ วิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว ด้านล่างอ๋อเจ้าแกลี่ไม่มัดเจ้าฟาสแปดเฮ้ยเจ้าหมีเจ้าหมี เฮ้ยหน่อยดิเจ้าหมี มาดิ มาดิเจ้าหมี นี่แน่ ขวิดทีเดียว ขวิดทีเดียวตาย มากระตุกอะไรแถวนี้อีกเนี่ย มาอยู่แถวภูเขาหินตามหาเสือเขี้ยวดาบกันดีกว่า มาหาไอเสือเขี้ยวดาบดีกว่า เป็นไหนเอ่ยเจ้าเสือเขี้ยวดาบ โอเคโอ้สไลด์ออกมาด้วย แมงป่องมันน่าจะอยู่แล้ว ได้เลยลุยเลยเจ้าแรด นี่แน่นทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีจิงโจ้ ปล่อยเข้าไป เป็นสัตว์หายาก นี่ภูเขาหินหรือภูเขาอาเจนกันแน่เนี่ยรู้สึกว่ามาถึงก็เจอเจ้าโนอาเจนทาวิทเลยเฮ้ย พาราซอ หายเลย ลุยต่อยาวๆเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆอ้อแล้วไอคิโลนึกว่าเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อัลฟา มีเหรอไดโนเสาร์พันธุ์อัลฟาเอ้ยนั่นไงเสือเขี้ยวดาบ หาตั้งนานไป เฮ้ยโอ้ดูมาด้านข้างไม่ทันได้รู้ตัวก่อนโหเสือเขี้ยวดาบพวกนี้ นี่เสือเขี้ยวดาบ โอ้ มันเรียกพวกมาเฮ้ยเสือเขี้ยวดาบพวกนี้เฮ้ย หัวกระเด็นไปไกลเลย แล้วนั่นเจ้าเสือเขี้ยวดาบกำลังไปยุ่งอะไรกับเจ้าทาเปจาร่านี่ นี่นะ มาเลย เอ้ นี่นะปลิวไปเลย เสือเขี้ยวดาบไปตัวแล้ว ทีนี้เรามาเป็นฝูงเลยเจ้าเสือเขี้ยวดาบ นี่นะหมดยัง ยังไม่หมดแล้วเสือเขี้ยวดาบ เดี๋ยวถอยมาก่อนตีก้อนหิน มาเลย มาเลย โหเวลขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไออาเจนไออาเจนทาวิตไออินซีหัวล้าน มาทำไมแถวนี้ด้านหน้ามี supply drop โคนยังมีหลงเหลืออีกตัวนี่นะทีเดียวตายเสือเขี้ยวดาบ มียามเฝ้า supply drop ด้วยโอ้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้นู่นอยู่ในต้นไม้อ้าวไอทีเล็ก พี่ใหญ่ทีเล็ก สองตัวเลยงานนี้สนุกแล้วสิ มาเลยพี่ใหญ่ทีเล็ก หันมานะหันกลับมานี่พี่ใหญ่ทีเล็กหันกลับมา นั่นแหละพี่ใหญ่ทีเล็ก หันกลับมา ตกใจหมดเลยเห็นต้นไม้ล้มก็นึกว่ามีอะไรตามหาอยู่พอดีเลยเจ้าทีเล็ก มาดิ มาดิทีเล็กตัวต่อตัวได้นะ ตัวตัวกับพี่ได้นะไอทีเล็ก มาดิ เนี่ยมีคำรามใส่เขาด้วย โอ้โหมาอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอทีเล็กเนี่ยสองตัวเลย เดี๋ยวล่อก่อนล่อมันมาก่อน ทำการล่อก่อนแล้วก็วนกลับไปแล้วก็ นี่นะควิดกระเด็นเลยหนึ่งตัวเหลือตัวหนึ่งแล้วนะเจ้าทีเล็กเนี่ย นี่ level up เพิ่มเลเวลได้แล้วแล้วก็ เพิ่ม speed ดีกว่า แล้วก็ลงไปคลุกฝุ่นเลียนแบบหนุมานคลุกฝุ่นอีกแล้วเจ้าแรด มาขึ้นมาขึ้นมา เก็บ supply drop กันเถอะ เก็บ supply drop กันดีกว่าเถอะ เดี๋ยวก่อน โอเคได้กระติกน้ำมา มาดีกว่า ข้างบนนี่มีอะไรอยู่ ไอหัวโป้งเหน่งนี่เอง ไปต่อ ขึ้นเขาดีกว่าเป็นตามหาอะไรทำ เฮ้ยตัวอะไรนี่ เฮ้ยอี raptor ไอ raptor พ่อว่าไงนะครับแรปเปอร์เหรอ พ่อบอกว่า raptor ไม่ใช่แรปเปอร์เฮ้ย มันมาด้านข้างเฮ้ยโอ้ยอย่าตะครุบนะอย่าตะครุบออกไป raptor โอ้โหไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วอย่า โอ้โหตกใจหมดอี raptor อยู่ดีๆจะตะครุบนะเกิดไม่ทันตั้งตัวแล้วมันดึงลงมาจากหลังได้แล้ว เป็น raptor ที่น่ากลัวมาก ไปต่อเลยไปเถอะหมู่เฮา ไปเร็วโหไอ้หลามไอ้เมกาโลดอน ลูกจะลงไปในน้ำเดี๋ยวเสร็จมันพอดีอ่ะ เร็วๆขึ้นไปขึ้นไปรีบๆขึ้นไป อย่างนั้นแหละ drop ของก่อนดีกว่ามั้งโอ้โหของเต็มตัวเลย drop ก่อนดีกว่า ไปต่อ วิ่งกันต่อวิ่งกันต่อยาวปรับเวลาแป๊บ โอเคเอามาเวลาใกล้ใกล้พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย วิ่งต่อไป ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ มาสถานีคุ้นๆอยู่เหมือนกันฮะ นี่มันป่าละเมาะหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอีคาโน่ เอาละครับตอนนี้ครับฝ่ายแดงครับผมกำลังทำการต่อสู้กับเจ้าฝ่ายน้ำเงินครับผมฝ่ายน้ำเงินไม่ยอมแพ้ครับผมกำลังดูเชิงอยู่ครับโอเคครับตอนนี้ครับผมฝ่ายแดงเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ เวนดูฝ่ายน้ำเงินครับผมโอ้โหฝ่ายน้ำเงินตอนนี้โอ้โห กำลังหนีครับผมฝ่ายน้ำเงินหนีอะไรดิโลแกมายุ่งอะไรด้วยล่ะ ดิโลแกมายุ่งอะไรด้วยล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอะไรตามหลังนะ เอาเฮ้ยไอ้สามเขาไม่ได้เกี่ยวข้องซะหน่อยแล้วมาตามคุยท่านทำไมเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวด้วยถ้าไม่เกี่ยว เอาโดนลูกเอาโดนลูกหลงคนอื่นไปทั่วแล้วตอนนี้ ไปก่อนไปก่อนเป็นตัวซวยกับเขาแล้วสิตอนนี้เริ่มเป็นตัวซวยแล้ว มาลุยลุยลุย ไอ้คอมเป้ไอ้คอมเป้ละมุ่นวายจริง ยังอีกไอ้คอมเป้ยังอีก ยังอีก ยังอีก นั่นมันจะสร้างปราสาทเฮ้ยไอ้ raptor อีกแล้วเหรอตกใจหมดเลย นี่นะ เอาไอ้มอสสอบโดนด้วย โห จะโดนลูกหลงกันไปเยอะแล้วนะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเห็นอะไรกันอีกอะ เอาอี raptor เหรอ อี raptor เหรอ โอ้3 รุม 1เสร็จไปเลย มาดิ กระเด็นไปเลย เอา อยู่นี่อีกตัวอี raptor อี raptor อี raptor เดี๋ยวอย่าตะคุบออกไป แถวนี้มันเถื่อนบอกตรงๆถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ ไป หนีก่อน มันมาจากไหนกันนี่ raptor พวกนี้นี่ เฮ้ย ไปอยู่ไหนกัน หนีความวุ่นวายมาอยู่แถวๆเสาเขียวดีกว่ามั้งเนี่ย หรือว่าจะเจอแต่ความวุ่นวายมากกว่าเดิม ไงดีนี่ ทุกที่นี่มันแต่อันตรายอยู่ไม่ได้จริง นั่นไงอี raptor อีกแล้ว อี raptor อีกแล้วเหรอ นี่ไง นี่ไง raptor โอ้มีรถเมล์สาย8ด้วย นี่แมงปอง นี่ แมงปองตายแล้วเถอะแมงปอง นี่ไง ควิดทีนึง โดนควิดไปทีนึงไอ้แมงปอง แน่ๆโดนควิดไปทันทีนึง วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว supply drop อยู่ตั้งข้างบนแล้วใครจะขึ้นไปเก็บได้เรา ว้าย Alpha Raptor มันถึงเวลาแล้วสินะ ถึงเวลาแล้วสินะ อยู่นิ่งๆ ถึงเวลาแล้วสินะเจ้า Alpha Raptor นี่แน่ อ้าว มันหนีแล้วเนี่ย นี่แน่เอาอีกที ไม่โดนเหรอ นี่แน่อยู่นิ่งๆสักที มันไม่นิ่งฮะ โอเคตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ นี่โดนเป้าโอ้โหมันวิ่งมาแล้ว ล่อมาก่อนล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้ เปลี่ยนกระบอกปืนก่อนดีกว่ามั้ง เปลี่ยนกระบอกปืนก่อน โอเค มันอยู่ไหนแล้วล่ะ เอาอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน นี่แน่ นี่แน่โดนเข้าไป โอ้มันกระโดดข้ามมาเลยอี Alpha Raptor เสียเวลาเพราะแกคนเดียวเนี่ย มานี่ตามมานี่ ขึ้นมานี่ อ้าวแล้วก็ไปไล่กัดไอ้ฟาส8เฉย นั่นแหละอยู่ในน้ำนั่นแหละตามฉันมานี่ตามฉันมานี่ ตามมานี่ตามมานี่ นั่นแหละตามมานี่มานี่อีแรปเตอร์ นี่นะ ไม่โดนเลยเหรอ ต้องทำไงนะ มาอีแรปเตอร์มา ถ้าไม่ได้ก็ค่อยมาชำระแค้นทีหลังแล้วกัน ล่อมาหาของกิน ไหนแล้ว เป็นหายไปไหนเอ่ย อ้าวมันอยู่นี่หรือเปล่า นั่นไงมันตามมันนี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นที่สูงก่อน มันตามมานี่แล้ว ตรงนี้แหละ โอเค เห็นหางอยู่วับแวบแวมแวมอีอัลฟาแรปเตอร์แกเสร็จแน่ นี่แน่ เสร็จแล้วถ้าเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ได้สำเร็จ จบแค้นกันสักทีนะ ตายอย่างอนาถเลย ตรงนี้ก็มีแรปเตอร์อีกตัวอ้าวโดนอีกัวโนดอนเป็นลูกหลงเขาอีดินโลกันไม่ยุ่งอะไรด้วยล่ะอีดินโลดินโล มันยุ่งอะไรเขาด้วยเรา ไปก่อนเฮ้ยอีเล็บยาวเหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าแล้วเจออีเล็บยาวเข้ามาเลย นี่นายเล็บยาว โอ้โหสองทีตายเล็บยาว มันอ่อนหัดเหลือเกินฮะ มาวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป โอเคแล้วก็ลงน้ำนี่คือช้ามากเลย ว่ายน้ำอย่างช้า ไปที่ไหนกันต่ออีกดีนะ ไปไหนต่ออีกดีนะ วนไปวนมาแถวนี้ โอเคมาแถวๆชายหาดนี่ดีกว่าแล้วกัน drop ของดีกว่า ลุยต่อแล้วนะไม่รอแล้ว ให้เวลาบุกป่าฝ่าดง โอ้โหชนด่านอย่างแรง เราแรกระวังด้วยแล้วกันวิ่งมาเร็วๆนี่ระวังชนโดนคนอื่นเขาเด้อเกิดเขาได้ลุกหลง โอ้ฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์มรัวๆเลย อยู่จัดประหลัดบอกเลยนะเนี่ย ไปฟาร์มรัวๆเอารัวๆ ง่ายน้ำเขา ผมผ่านไปก่อนแล้วกันไม่อยากยุ่ง ไอ้ดินโล นี่ตายให้หมด นี่นะดินโล จิ๋วแต่แจ๋วนะทำไมดินโล เสร็จแน่ ไงอิโนสุเกะหมูป่าอิโนสุเกะ ลงมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหสไลด์ลงมาเลยอย่างเร็ว ไม่ เฮ้ย อ้าวพี่ใหญ่ทีเล็กเจอกันอีกแล้ว ตัวแดงอย่างกับอัลฟาเชียว ถ้ามีออร่าเพิ่มขึ้นอีกนิดนี่มันใช่เลยนะเนี่ย หันมานี่หันมา นี่ตายอย่างอนาถ ตายท่าคอหักนะท่าตายประจำของไอทีเล็กมันตายอนาถเลย เอา ไปทำอะไรโอ้ยอิโนสุเกะเขาเนี่ย โหแล้ววิ่ง เฮ้ยด้านหน้าอีแรปเตอร์ อีแรปเตอร์อีกแล้วแล้วแรปเตอร์ ด้านหน้ามีต้องสองตัววิ่งตามไปดีกว่า อีแรปเตอร์ทำอะไรเจ้าอิโนสุเกะอ้าวอิโนสุเกะโดนกับเขาด้วย โอ้ยโดนลูกหลงเยอะเหลือเกินมันนี้ ไปก่อนแล้วกัน โหเดินวิ่งชนต้นไม้นะระวังระวังหน่อยดิ supply drop ได้แท่นเหล็กเนาะ โอเคเก็บไว้สักหน่อยก็ได้เผื่อไปซ่อมแซมบ้าน โอ้โหไอ้เข้หลังค่อม เจอกับไอ้เข้หลังค่อมแล้วก็ไอ้ซาโกซูคัสไอ้เข้ยักษ์ โอ้ยโอ้โหขอโทษเจ้าพาราเซอร์ขอโทษ ทำอะไรไปเรื่อยไปขวิดเขาไปเรื่อยเลย ไปชนเขาไปเรื่อย มาแถวนี้มันดูคุ้นๆเหมือนจะเจอไททันแถวนี้นะ เหมือนเคยจะเจอกับเจ้าไททันโนซอรัสแถวๆนี้นะ โอ้นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ ไททันโนซอรัส พูดนี่ไม่ทันขาดคำเลยเชียวไททันโนซอรัสนะโผล่มาเห็นเลยตกใจ ไป ขอเหินกลางอากาศต่อ คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือท่านผู้ชมคนไหนนะครับผมที่ ไม่รู้ว่าจะหาไดโนเสาร์ที่เกิดแบบสุ่มอย่างไรผมมีวิธีครับผมก็ ทำตามผมดังนี้ครับผม ถ้าเราอยากให้ไดโนเสาร์นะครับที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับมันหาแล้วเราหาไม่เจอเขาก็ไปที่ ไอ้ตั้งค่านะครับผมแล้วก็ไปที่ นี่นะครับผม มาตรงช่องตั้งค่านี้แล้วก็มาที่ปุ่มอันที่3ตรง Tidy Save นี่นะครับตรงซ้ายมือนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็ accept ครับผมโอเค มันจะเป็นการล้างข้อมูลครับผมแล้วมันจะทำให้เรานะครับค้นหาไดโนเสาร์ที่เรากำลังตามหาอยู่ได้อย่างง่ายขึ้นเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนไปตามจับเจ้ากีก้าแล้วเพื่อนๆหาเจ้ากีก้าไม่เจอนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆของทุกคนนะครับผมก็ลองทำตามที่ผมแนะนำไปแบบเมื่อกี้นะครับผมเผื่อจะตามหาเจ้ากีก้าเจออ้าว ด้านหน้าอีแรปเตอร์อีกแล้วเหรอแรปเตอร์ทั้งสองพี่น้องขายของในคลองในตะกร้ามีแต่ถั่วดีๆเพิ่งเก็บสดๆน่ากินไปหมด มันมีแต่ชิปกับเดลแล้วมั้งนะไอ้นี่แรปเตอร์เฉย หันกลับมามาอีแรปเตอร์ นี่นะอีกตัวหันกลับมามาหันกลับมามาอย่าตะคุบนะ อย่านั่นไงเห็นมีพิรุธนะอีแรปเตอร์นะ ไปต่อ ไปต่อเลยสแลดสแลดเป็นไรเนี่ยเหนื่อยแล้วเหรอ ก็เหนื่อยสิครับพ่อเล่นให้ผมวิ่งมาทั้ง map เลย อ้าวเหรอ อึดใจเดียวนะลูกเดี๋ยวหาอะไรทำถ้าไม่มีอะไรทำเดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วนะลูกได้ครับพ่อ ทนได้อยู่ครับพ่อ ดีได้ขึ้นชื่ออยู่ว่าเป็นแรดถึกอ่ะยังไงก็ต้องทนนะลูก เหมือนผมโดนด่าก็ไม่รู้ว่าอ้าว ไอ้แบริออนิก ไอ้แบริออนิกเอ็งขึ้นมาดิเฮ้ยขึ้นมาดิเฮ้ย นั่นแหละ เสร็จแน่เอ็งอย่าลงน้ำใช่นะเอ็งอย่าลงไปในน้ำใช่นะ นั่นแหละ เอาเฮ้ย ไอ้คาโนนาร่า ไอ้คาโนนาร่า มาดิ นี่แน่ ไม่ทันไรตายแล้วไอ้คาโนนาร่า มันมีแต่คาโบนาร่า นี่พ่อทำไมไปเรียกเขาไงล่ะก็พ่อเล่นมุกยังไงล่ะ อ้าวไอ้โดโดขอโทษขอโทษทีเจ้าโดโด โอเค วิ่งไปหาอะไรทำต่อดีกว่าถ้าไม่มีอะไรก็จบแค่นี้แล้วกัน โหกระโดดลงมาอย่างหน้าผา ยอดอ้าวไอ้พาราซอขอโทษทีเจ้าพาราซอ ทำอะไรเขาไปเรื่อยเลยเจ้าแรดเนี่ย ระวังระวังหน่อยดีนะครั้งหน้า โอเคครับ ไปหาทำแถวๆบริเวณไอ้ตรงไอ้ชายหาดก้อนหินนั่นดีกว่าชายหาดโอ้ โหแมงกะพรุนไฟฟ้าอย่ารีบลงไปโดนช็อตนี่คือแย่แน่เลยนะเนี่ย ถ้าช็อตลงไปคือเดทอย่างเดียว หวังว่าตรงนี้มันจะมาไม่ถึงนะ ระวังอย่างเดียวไอ้เคกับไอ้หลามไอ้ฉลามเมกาโลดอนเนี่ยระวังมันอย่างเดียว เดี๋ยวเร็วอีกนิดเดียวจะถึงชายหาดแล้วลูกไป โอเคลูก บุกเลย ลุยต่อลูก มีอะไรให้ทำทางนี้ก็ทำนะลูกโอนโดโดขอทางหน่อย วิชาตัวเบานะมั้งมันต้องผ่านข้ามอะไรพวกนี้ไป ไอ้ดินโล โอ้ level up อีกแล้ว โอเคครับผมจบคลิปกันแล้วนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับรู้สึกสนุกกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับการผจญภัยวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แม่ หลังจากสวัสดีท่านผู้ชมเสร็จดูดินอนพักอย่างสบายใจเลยนะเจ้าแรดบินไปเลยเจ้าเทอราโนดอนบินไปเลย ไหนลองทำ skill พิเศษดิหมุนกลางอากาศ วิวสุดยอดเลย Spin your head right round นะจ๊ะ โอเค ไปเลย อย่างเท่ วิว Spin your head right round โอเค ไปอีก ไปอีกวิว โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ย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 วใจเย็นๆทำคนตกน้ำเนี่ยแล้วมารับผู้โดยสารก่อน ขอโทษครับผมขอโทษครับ โอเค ไปก่อน นั่นแหละเจ้าทาราโนดอน บินไปเลย บินไปให้สุดขอบฟ้า เอาเลย อู้หมุนตีลังกากลางอากาศนี่อย่างสุดอย่างเท่เลย อย่างเท่มากเลยเจ้าเทอราโนดอน10 เต็ม 10เลยนะเนี่ย Thank you very much ครับผม